ทำกันเลย ไอเดียดีมาก ฉันเตรียมดีไซน์เค้กสำหรับหนูน้อยแม็กกี้ไว้มากมาย ก่อนอื่นฉันจะเลือกดีไซน์ที่ดีที่สุด โอะเจอแล้ว ดูวิเศษ ฉันต้องการขาตั้งเค้ก อยู่นี่เอง บินมา เอาชั้นเค้กมา ของฉันจะเป็นช็อกโกแลต บีบครีม เรียบร้อย วางชั้นเค้กและก็บีบครีมอีกครั้ง เค้ก3ชั้นขนาดใหญ่ และก็ชั้นที่เล็กกว่าอีกสูงๆ ฉันต้องการน้ำเชื่อม ราดน้ำเชื่อมสีเงินลงบนเค้ก เมื่อเราได้น้ำเชื่อมในปริมาณที่ต้องการ เราจะเริ่มเพิ่ม detail กัน เริ่มจากดวงตา robot ต้องมีดวงตา แล้วก็ detail หลากสีต่างๆ อย่างฟันเฟือง และเอาหัวใจมา ต้องชาร์จไฟเพิ่มชีวิตชีวาให้กับเค้กของฉัน ติดหัวใจไว้ตรงกลางของ robot น่ารักมาก ฉันพร้อมแล้ว เอิ่มจ้า robot ฉันต้องทำได้ดีกว่าแน่นอน ฉันต้องการลูกกวาดสีต่างๆ ในนี้มีลูกกวาดทุกสีเลย เยี่ยมมาก เอามาทีละนิดละหน่อย และก็ติดลูกกวาดให้ทั่วเค้ก เพื่อสร้างสายรุ้ง และต่อไปเอานูเทลล่าสีขาวมา ฉันเปิดไม่ได้อะขอ robot ดีกว่า robot ช่วยเปิดหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้เลยได้เลย เปิดโดยการใช้ตาเลเซอร์ เรียบร้อย โอ้โห นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดคิด แต่เปิดได้แล้วขอบคุณนะ ทีนี้ก็เทนูเทลล่าที่เค้กกันเถอะ ใส่ลงไปเลยเยอะๆ ใช่แล้ว เจ๋ง เอาฉลากที่กินได้มา ใส่ลงไปที่เค้ก และนี่คือเค้กสกิทเทิลส์แม็กกี้ต้องดีใจมากแน่ๆ แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เอาครีมมา เราจะบีบครีมดอกไม้ สวยงาม และจากนั้นใช้เยลลี่ลูกตาดูสิ สีตาเหมือนสีเสื้อฉันเลย มันเหมาะกับฉันจริงๆ ติดลงไปที่เค้ก จากนั้นใช้คุกกี้ช็อกโกแลตชิพแสนอร่อย อุ๊ปส์ใช้ไม่กี่ชิ้นก็พอ โอ้หกหมดเลยอะแต่ว่าออกมาน่ารักมาก ตรวจเจอขยะบนโต๊ะไม่ได้การ เราต้องกำจัดขยะ เราจะทำความสะอาดโดยฟังก์ชันลมต้องแบบนี้สิ ทำได้ดีมากโรบอท แม็กกี้มาลองเค้กกันเถอะ แน่นอน เค้กทุกก้อนดูน่าทึ่งมากเลย เลือกไม่ถูกด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากก้อนไหนอะ นึกออกแล้ว มาลองเค้กที่สดใสที่สุดกัน มันมีสีรุ้ง รสชาติจะเป็นยังไงนะ ข้างในยังมีสีรุ้งอีกด้วย และรสชาติก็อร่อยมากๆเลย หนูชอบ แล้วนี่คืออะไร อ๋อ สีส้มสดใสจัง เจ๋ง สุดยอด หนูชอบ คุกกี้ด้วย อร่อยจุง กดไลค์ให้เลย หนูอยากลองเค้กอีกก้อน มันดูเหมือน robot มาใช้ส้อมกันดีกว่า อ๋อ หนูถูกไฟดูด เค้กก้อนนี้อันตรายเกินไป ผู้ชนะก็คือจูดี้ เย้ ใครจะคิดล่ะ robot ฉันมีความสุขจังเลย และครั้งนี้หนูอยากกินไก่ เราเข้าทุกคน หนูหิวแล้ว ได้เลย ฉันมีไก่พอดี แต่จะทำยังไงกับมัน ก่อนอื่นเอาซอสปรุงรสทาให้ทั่วไก่ มันต้องอร่อยแน่ๆ ทีนี้ก็ใส่ไก่เข้าไปในเตาอบ อบจนกรอบนอกนุ่มใน ใช้อุณหภูมิที่เหมาะสม ได้เวลาเอาออกมา โอ้โห สมบูรณ์แบบ ทีนี้ฉันต้องการผักสดๆ เพื่อตกแต่งจานนี้ ฉันก็ต้องการเหมือนกัน ไม่มีใครเห็นใช่ไหมขอนะ มะเขือเทศสัก2 ลูก ต้องหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาจานสวยๆมา บีบซอส ใส่มะเขือเทศ ม้วนแตงกวา วางไก่ลงไปและนี่ เหมือนอาหารจากร้านอาหารที่ราคาแพง เป็นยังไงกันบ้าง โอ้ยไก่น่าอย่าแหยงอ่ะโรบอทช่วยทำให้สุกเร็วๆได้ไหม แน่นอนฉันจะช่วยเองเปิดโหมดไฟ ระวัง ย่างไก่ให้สุก ต้องใช้ไฟแรงๆ เรียบร้อย อะไรอ่ะ นี่มันแย่มากเลยอะไก่ไหม้แล้วโรบอทช่างเถอะแม็กกี้ลองเลย ไก่สุดโปรดของหนู แทบรอไม่ไหวซื้อลองแล้ว หิวมากๆเลยโหไก่ไหม้งั้นเหรอ หนูจะไม่กินมันเด็ดขาด มาเริ่มจากจานสวยๆดีกว่า จานนี้สวยมาก ไก่ถูกหั่นเป็นชิ้นไว้แล้ว มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย หนูอยากกินทุกอย่างในจานนี้ มะเขือเทศลูกสุดท้ายอร่อยจัง หมดแล้วเหรอ มันน้อยเกินไปอ่ะ หนูยังไม่อิ่มเลยด้วยซ้ำ แล้วนี่คืออะไร เจ๋ง ไก่ย่างทั้งตัว และของหนูคนเดียว หนูชอบมาก อร่อยเหลือเชื่อ ดีจัง หนูตัดสินใจแล้วโรบอทเป็นผู้ชนะ เจ๋ง จริงเหรอ นี่คือชัยชนะครั้งแรกของฉัน รู้สึกดี และครั้งนี้ทำเครื่องดื่มให้หน่อยนะคะเราเข้าทุกคนหนูจะรอ เป็นความคิดที่ดีมากมาเริ่มกัน ผสมน้ำผลไม้ 2-3 อย่างในเชคเกอร์ หวังว่าจะออกมาอร่อย และสีม่วงขวดสุดท้าย ทีนี้ก็ปิดเชคเกอร์แล้วก็ต้องเขย่าทำได้อยู่แล้วแค่หมุนแบบนี้ โอ้โหโรบอทเจ๋งมากเลย ขอบคุณนะจูดี้มาดูว่าเป็นยังไง โอ้โหน่าประทับใจ ส่วนฉันจะใช้น้ำอัดลมสโปรดผสมสไปรท์แล้วก็แฟนต้าและแฟนต้าอีกรสแล้วก็โค้กทีนี้ฉันต้องการขนมที่เราชอบ ใส่ทุกอย่างในเครื่องดื่ม เริ่มจากลูกกวาดนัทสกิทเทิลส์ลูกกวาดแล้วก็ผงหมักฝรั่ง สิ่งเดียวที่ขาดไปก็คือเมนทอสใส่ลงไปเลย อันตรายจูดี้ฉันตรวจพบอันตรายในแก้วของเธอ เอาไปวางในที่ปลอดภัยผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาด ขอบคุณนะโรบอทเก่งที่สุดเลยอะแต่ตอนนี้ฉันไม่มีเครื่องดื่มแล้ว ถ้างั้นใช้แบบคลาสสิกแล้วกันโค้กไง ส่วนฉันทำสมูทตี้เสร็จแล้วเทใส่แก้วกันเถอะ ฉันได้สมูทตี้อร่อยๆ6รสชาติ สวยงาม แม็กกี้ลองได้แล้ว แน่นอนทุกคนทำได้ดีมากเลย ทุกอย่างดูน่าสนใจไปหมด เอาแต่นี่คืออะไรอ่ะ แค่โค้กงั้นเหรอ ง่ายเกินไปอ่ะ แต่ก็อร่อยดี แล้วเรามีอะไรอีก โอ้โห ดูแปลกใหม่ มาลองกันเถอะ โอ้ไม่นะ เครื่องดื่มนี้แปลกเกินไป หนูไม่ชอบ โอ้ หนูยังไม่ลองแก้วนี้เลยอ่ะ น่ารักจัง มาลองชิมกันเถอะ เป็นแก้วที่เท่มาก แล้วก็อร่อยด้วย หนูอยากกินอีก อยากกินทุกรสชาติเลย หนูชอบ หนูพร้อมจะดื่มให้หมด เชฟคือผู้ชนะ ใช่ ฉันชนะ มันต้องอย่างนี้สิ ฉันเก่งที่สุดเลยจ้า โอ้ ผมมีไอเดียแล้ว ผมสั่งโดนัทสำเร็จรูปมา เยี่ยมเลย มันหวานแต่ยังหวานไม่พอ มาเพิ่มช็อกโกแลตกันดีกว่า นี่ไง หักครึ่งหนึ่งแล้วก็วางที่โดนัท เรียบร้อย โอ้โหนี่มันโดนัทอะไรเนี่ย ยังก่อนให้ย่าเราต้องละลายช็อกโกแลต อุ่นนิดหน่อย ใช่แล้วสุดยอดและตอนนี้มันกลายเป็นโดนัทเคลือบช็อกโกแลต ไอเดียอย่างน่าสนใจ ฮะคุณย่าอยากอุ่นนิดหน่อยไหมฮะ ไม่นะไม่จำเป็นผมย่า เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ขอโทษของย่าเองไม่รู้มาก่อนเลยว่าย่าใส่วิกอะไม่เอาน่าสนุกออกฮะ โรย sprinkle หวานๆด้วย ทันทัน เสร็จแล้วไม่เอาคุณย่าไม่เอาเข็มฉีดยา โอ้ใจเย็นใจแดนนี่มันไม่ใช่เข็มฉีดยา เราจะเติมช็อกโกแลตลงไป เยี่ยมมาก และทีนี้ก็บีบช็อกโกแลต เป็นไส้โดนัท โอ้ ชุ่มฉ่ำมากเลย เราจะบีบช็อกโกแลตให้ทุกโดนัท ใช่แล้ววิเศษ และจากนั้นก็โรยน้ำตาลไอซิ่ง ดีงาม สวยจังเลย และก็กลิ่นหอมน่ากิน ใส่โดนัททั้งหมดลงไปในตะกร้า สมบูรณ์แบบ เชฟ คิดอะไรได้ ฉันทำแป้งช็อกโกแลตเสร็จแล้ว และต้องเทใส่แม่พิมพ์ สมบูรณ์แบบ และทำให้สุกด้วยเครื่องพ่นไฟ โดนัทยักษ์ของฉันจะสุกในไม่กี่วินาที เรียบร้อย กลิ่นหอมน่ากินมาก เอาโดนัทออกจากแม่พิมพ์ และทีนี้ก็ราดนูเทลล่า มันดีกว่าช็อกโกแลตทุกชนิดในโลก สวยมากเลย และโรยหน้าด้วยลูกกวาดสีแดง สุดยอด ดูน่าอร่อยเหลือเชื่อ เอาล่ะ มาลองกันเถอะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ ทุกอย่างดูน่ากินทั้งนั้นเลย ผมอยากเริ่มจากอันนี้ มันใหญ่มากสำหรับผมคนเดียว รสชาติก็อร่อยจุง เอาล่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ หอมจังเลย กลิ่นเหมือนช็อกโกแลต โอ้โห มีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน สุดยอด แล้วนี่ล่ะ โดนัทแบบที่ผมวาด สุดยอดเลย อร่อยมาก แต่ใครจะชนะ เชฟ เขาทำโดนัทได้อร่อยที่สุดเลยฮะ ใช่แล้วฉันคือมืออาชีพ ไม่ต้องสงสัย และครั้งนี้ผมอยากกินไอศครีม นะฮะนะฮะ รีบทำเร็วเข้า โหบังเอิญมีนูเทลล่าอยู่ขวดหนึ่งพอดีอะมาลองทำไอศครีมในขวดกันเถอะ ใครๆก็ชอบนูเทลล่า เชฟนี่มันแปลกจริงๆเลย เดี๋ยวก็รู้ ต้องเทนมก่อน และก็ลูกกวาด M&M's ใส่ทุกอย่างที่อร่อยลงไปในขวดนูเทลล่า และจากนั้นก็คนๆให้เข้ากัน สุดยอด เรียบร้อย ปิดฝา และเอาไปแช่ในช่องฟรีซ และก็รอแป๊บหนึ่ง ย่าคิดอะไรได้ฮะ ส่วนย่าจะทำไอศครีมจากผลไม้และก็เบอร์รี่ งานนี้เราต้องใช้เครื่องปั่น ใช่แล้ว ใส่ลงไปเลยเยอะๆ มันมีประโยชน์ ปิดฝา เปิดเครื่อง โอ้ทรงพลังมากเลย โอ้ย โอ้ยหยุดนะ ย่าเดี๋ยวผมช่วยเองฮะ แค่ต้องถอดปลั๊กขอบใจจะแดนนี่ น้ำผลไม้เสร็จแล้ว เทใส่ในแม่พิมพ์ไอศครีมก่อน ใช่แล้ว สวยงามจากนั้นก็แช่แข็งด้วยสเปรย์ และเสียบไม้ด้วย วิเศษ น่าอร่อยมากเลยจ้า และแน่นอนไอติมต้องเคลือบช็อกโกแลต มาแยกช็อกโกแลตสีต่างๆในแก้วกัน แบบนี้ และจากนั้น มีทุกสีเรามีสีแดงชมพูและก็เหลือง เอาเศษออกไปได้ และทีนี้เราจะใช้ที่เผาละลายช็อกโกแลต เรียบร้อย โอ้โห ดีมาก เหลือแค่ต้องจุ่มไอติมลงไปในช็อกโกแลต จุ่มลงไป ไอติมสีชมพู ไอติมสีแดง และไอติมสีเหลือง สวยงาม เอามาใส่จาน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ส่วนฉันจะใช้ไอศครีมคิทแคท 2-3 ลูก ตักใส่ชาม เยี่ยมมาก และจากนั้นขูดช็อกโกแลต เพื่อให้มีรสช็อกโกแลตเข้มข้น ใช่แล้ว เหลือเชื่อ และต่อไปราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลต และแช่แข็งด้วยสเปรย์ โอ้โห มันออกมาเป็นที่วางช้อนที่ทำจากช็อกโกแลต เจ๋ง เป็นยังไงล่ะไอเดียของฉัน ฉันคืออัจฉริยะ เหลือเชื่อไปเลย โอ้ น่าสนใจ เจ๋งอะโอ้ ได้เวลาเอาไอศครีมออกมาแล้ว มาดูกันดีกว่า โห มันแข็งเป็นก้อนเลยอะ อีกนานไหมฮะ ผมอยากกินไอศครีม โอเค โอเค งั้นแป๊บนึงนะ กินให้อร่อยจ้า โอ้โห ไอศครีม มาเริ่มจากอันนี้ดีกว่า มันดูเหมือนช็อกโกแลต ต้องลองสักหน่อย เป็นไง ธรรมดา แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เอสกิโม เจ๋งจัง ลองไม้แรกกัน อร่อยจุง ไม้ที่สอง ก็ยิ่งอร่อย เจ๋งไปเลยอ่ะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมต้องมีที่ขุดด้วย อ๋อผมเข้าใจแล้ว เราต้องทำลายน้ำแข็งก่อนถึงจะกินไอศครีม เจ๋ง ไอศครีมอยู่ไหน ออกมาสิ เฮ้ย ไม่อยากกินแล้ว ไม่เอาดีกว่า ผู้ชนะก็คือคุณย่า โอ้ตาย่าชนะแล้วมีความสุขจังเลย ขอบใจนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะสำหรับครั้งนี้ผมอยากได้อะไรที่มีแท่งป๊อกกี้ มันอร่อยมากแล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตด้วย เลยเลยฮะ เยี่ยมมาก ฉันเพิ่งประกอบเค้กช็อกโกแลตเสร็จพอดี เกลี่ยครีมให้เรียบ ใช่แล้ว และทีนี้ก็บีบครีมรอบๆเค้ก สุดยอด เกลี่ยครีมช็อกโกแลตให้ทั่วเค้ก และต่อไป เราจะใช้ป๊อกกี้ที่แซคขอมา เขาชอบมาก มันดูสมบูรณ์แบบ และก็สวยด้วย ดูสิเค้กของฉัน และต่อไปเราจะใช้ลูกกวาดมัลติเซอร์สมาตกแต่งที่หน้าเค้ก เรียงให้สวยงามแบบนี้ และเค้กของฉันก็พร้อมแล้ว นี่มันคือศิลปะชัดๆ ส่วนย่าจะเอามัฟฟินสูตรพิเศษของย่าออกจากเตา แซคหลานชายชอบมัฟฟินช็อกโกแลตของย่ามาก ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป และมันจะยิ่งอร่อย เรียบร้อย ทีนี้ก็เสียบป๊อกกี้ลงไปที่มัฟฟิน หักเป็นชิ้นเล็กๆ และจากนั้นก็เสียบลงไปที่มัฟฟินออกมาน่ารักจังเลย อย่าทำมัฟฟินเป็นไม่น้อย น่ารักสุดๆ ดูสิ ออกมาสวยแค่ไหน เหลือเชื่อ แดนนี่หลานว่าอย่างไงบ้าง เจ๋งดีฮะ ผมก็คิดไว้เหมือนกันว่าจะทำยังไง ต้องทุบช็อกโกแลต ใช่แล้ว ผมทำช็อกโกแลตชิพ เจ๋ง จากนั้นเทใส่ขวด เรียบร้อย ต่อไปเอาที่เผามา ละลายช็อกโกแลต เยี่ยม ช็อกโกแลตเหลวน่ากิน สมบูรณ์แบบ ประกอบกับปืนฉีดน้ำ และจากนั้นก็ยิงช็อกโกแลต และเราก็มีต้นคริสต์มาสโรยน้ำตาลหลากสี ดูสิสวยงามแค่ไหน แซกต้องชอบแน่ๆ เจ๋งอ่ะ โอ้สวยมากเลยจ้า กินให้อร่อยนะ โอ้โห ทุกคนคิดของอร่อยๆออกมาได้มากมาย นี่คืออะไรอ่ะต้นคริสต์มาส มาลองกันเถอะ เจ๋ง แต่ว่าทำง่ายเกินไป ทีนี้มาลองอันนี้ดีกว่า คุณย่าเป็นคนทำ ช็อกโกแลตมัฟฟิน แต่ว่าจะกินยังไงอ่ะ คุณย่าทำให้กินยากเกินไป ส่วนนี่เค้กทั้งก้อนเลยอ่ะ เจ๋งสุดๆ มาลองกันเถอะ โอ้โห อร่อยจัง แต่ผมเบื่อแล้ว ผมอยากกินอันนี้อีก ใช่ผมตัดสินใจแล้ว ต้นไม้ช็อกโกแลตชนะ เย้ ชนะแล้วต้องแบบนี้สิ เจ๋งไปเลย